มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกัน กินข้าวต้วยกัน ก็มีก็มีปลาปิ้ง ยำเห็ดโคน เอาเด้อ ยำเห็ดโคน หรือยำเห็ดโคน หรือว่ายำเห็ดคน ภาคเหนือเรียกเห็ดคน ภาคเหนือฮ้องเห็ดคน ภาษากลางว่าเห็ดโคน อ่าอีสานเรียก เห็ดปลวก ในภาษาเหนือเรียก เห็ดคนพาน นะ ออกสีแดง เห็ดคนปลวกเห็ดคนพาน มาเด้อกินข้าวด้วยกัน เด้อกินข้าว แกงเห็ดโคน
ผลเห็ดแพง
แกงเห็ดโคนพาน
แกงเห็ดขนพาน
ภาคเหนือฮ้องเห็ดโคนพาน
เห็ดคนผล
จะออกสีแดงคือครึมเลย
มัน เป็นลิงหันใส่งูเหลือม
นี่ปลาปลายังมาหูมาหูจักชื่อ
ปลาสลิด
ปลานี่น่าจะเป็นปลา บ้านนาสาร
ถ้าเป็นงูแต่เป็นเลี้ยงมันเนาะ
เขื่อนนาสาร
นี่ ดอกไม้นั่น
มาแล้วคนด่า
อนาคอนดา อานา
ลำเด้อ กินข้าวด้วยกัน
เก็บว่าอะไรเนี่ย
นั่งดีๆกับอืม โอ้พุงออก โทรศัพท์ อืม แต่ไม่คน นี่เขาเรียกยำ ทางเหนือห้องยำ ยำเห็ดคน นะ ยำเห็ดคนเขาจะใส่แบบ มี ข่าตะไคร้นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หอมนี่ก็ ผักไผ่ ผักไผ่หอมดวนใส่ผักไผ่ก็ได้หอม ทำคล้ายๆกับยำไก่ยำงู คล้ายกัน ถ้ายำนี่ ขาดผักไผ่แล้ว ไม่อร่อย
บ่ได้
ไม่หอม รสชาติจะไม่หอม
ไอ้เหรอ ตกเลย โดนนี่จะตก เก็บวุ่น สีดอก
อนาคอนดา
หมูปอม หมูยาง
จริงๆมันถือไว้ โซ่ โซ่คอได้
อืม
อนาคอนดา คอแตก อืม ชูคอก่อนงูเห่า น้องคอนดาก่อน
บ้านยัง โอ้ ลิ้น โอ้ลิ้นปวด โอ้ โอ้มันลิ้นปวด คนหนอก
คนมันบง คุณออกแล้วให้คนปวก
มัน มันห้อนตายเลย
ยังคือคืน นี่ปลาปลาปลา นั่น น้องมันคนหนีออก ข้าวให้คนขนไงน่าจะออก ข้าวให้คนขนออกนะ
สามตัว
คนขนขนแดงเออ ของขาวนะ ดอกขาวดอกดำ
ยายว่าไว้น้ำร้องให้ขึ้นต่อหรอก ก็เลยเที่ยวลง เขาตึ๊บ ไปจะไปเอวเขาปลาแค่เขา ดงมาทางลุกขึ้นขึ้น แค่เขา มา
เดี๋ยว
ผาก็มี เป็นห้องตึงห้อง
ของแรงเนาะ
อืมเนาะแล้วเรา
กินอิ่มแล้วก็ต้องเก็บ ปิ่นโต นะครับ อิ่มแล้วเก็บปิ่นโตก่อน ข้าวอิ่มแล้วต้องเก็บปิ่นโตเหมือน เออ เนี่ยที่บอกว่ายังกินข้าว ปิ่นโตอยู่ส่งยังทำเองไม่ได้ตอนนี้ ห้องครัวสาเหตุนะ
เดี๋ยวมันขับ ไปเลยเว้ย
อิ่มแล้ว ขอบคุณทุกท่าน
ถ้าส่งยิงป่าแล้ว
ที่เข้ามารับชม
เบิดเนี่ย
กินข้าวนิดหน่อยๆกินข้าวด้วยกัน
ไม่จะแนว
กินข้าว
โอ้ หัวดาวเว้ย
ปิ้งปลาแล้วก็
จะได้ความขึ้นมาพูดไปเลย
ยำเห็ดโคน
ทีแล้วเยอะ
ยำเห็ดโคนภาคเหนือเรียกเห็ดโคน
เดี๋ยวมันไปน้ำน้ำไปไหนนะไปในห้องไปไหน
ภาคอื่นๆก็คงเรียก
น้ำลายตัวตรงใหญ่
ภาคอีสานก็เรียกไอ้เห็ดปลวกนะ
ลง
ภาคกลางเรียก
เลย
อะไรนะ เห็ดโคนเหรอ
ยัง หมูโมนี่ ป้า มันยังอยู่ดีจ้ะ เบอร์สี่สิบจ้ะ บ่มี
ข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว
มันจะไม่นี่ทางตา
ก็จะดู
ทางนี้
ดูหนังดูทีวี เสร็จแล้วก็ นอนประมาณสัก เอ่อกี่ทุ่ม บางคืนก็ ห้าทุ่มหรือเที่ยงคืน นอนไม่หลับ
แล้วลงไปตามนี้นะ
วันที่มีมวยวันศุกร์
โอ้ยหัวหน้า
ก็ดูมวยวันก็
นี่อยู่เด้อ
ดูตั้งแต่ทุ่มครึ่งยันนู่นแหละจนมวยจบก็ค่อยเข้านอน
จะน้อยนะเพราะว่าอยู่นี่มันคึม
ประมาณ วันที่สองเดือนหน้าก็หมอนัดไปแล้วไปเติมเลือดไปฟังผลเลือด
อันนี้ก็
อ๋อคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก
นี่นะ
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
นี่โอ้ตัวใหญ่เว้ย